สวัสดีค่ะ <laughs> goneสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ อีกแล้วจ้า ฝนตกในเมือง แต่เกาะกอนแดดสว่างไสว <laughs> ก็แดดนะจ๊ะ ฝนตกในเมืองอีกแล้ว เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่กับทะเลเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกแค่ฝั่งเดียว ห่าเทื่อก็ตกแต่เกาะกอน ในเมืองบ่ตกจั่งซี้นะ ห่าเทื่อก่อนเข้าในเมืองจั่งซี้ ตกในเมือง เกาะกอนบ่ตก <laughs> ห่าเทื่อเกาะกอนตก ในเมืองบ่ตกนะจ๊ะ จ้ะ โอ้ย เสียงนก กระถินของเรามีนำข้างเฮือนเนาะจ้ะเนาะ ไปถ้ากินกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะ กระถิน เรือก่อนจอดอยู่ข้าง <laughs> เพราะว่าบ่ทันได้มีไผมาผูกเชือกเรือให้เนาะจ้ะเนาะ ไปนำหาคนมาผูกเชือกเรือจ้ะ คุณจ้ะ เชือกเรือขาดเนาะจ้ะ เชือกเรือขาด ก็เลยได้ไปจอดอยู่ข้างเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮามาจอดหน้าเกาะบ่ได้ น้ำลดคือจั่งว่าล่ะจ้ะ ไปจอดอยู่ข้างเกาะ ว่าหม่องหั้นจอดไว้ตรงที่น้ำลดแล้วก่อน พากันไปขึ้นไปลงเรือตรงนั้นเนาะจ้ะเนาะ ไปนำหาคนมาดำน้ำให้อยู่จ้ะ เขาเจ้าคันได้ว่างเนาะจ้ะเนาะ คนเก่าที่เคยมาดำน้ำให้ เขาเจ้าบ่ได้อยู่เกาะเนาะจ้ะ เพิ่นว่าสิกลับมาเดือนหน้าว่าซั่นว่า ก็เลยไปตามหาอยู่ เขาเจ้าบ่คันได้ว่างเนาะจ้ะ เชือกเรือขาด เลิกเติบเนาะจ้ะเนาะ ก่อนดำน้ำบ่เป็น <laughs> ต้องใช้ถังออกซิเจนเนาะจ้ะ ดำน้ำบ่เป็นเด้อ ต้องให้คนเชี่ยวชาญมาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อยู่เกาะเวลาเชือกเรือขาด ใครอยู่โชคดี เรือปลิว เรือปลิวมาหน้าเกาะเจ้าของ คันแม่นปลิวไปทางอื่นติ โอ้ ได้นำหาเรือยากจ้ะ เคยปลิวไปพู้น ตกสนามบินพู้นนะจ๊ะ สนามบินทางพู้นเนาะ ปลิวตกสนามบิน นำหามื้อสองมื้อแล้วจ้ะ บัดนี้เพื่อนผู้ใดบุ เขาเจ้าก็เลยฮู้จักเรือหมู่กอน เขาเจ้าเลยฮู้จักคน เขาเจ้าเลยติดต่อมาเนาะจ้ะ ว่าเห็นเรือเจ้าเด้อ ผูกไว้ว่าซั่นว่า ผูกไว้มาเอาเด้อว่าซั่นว่า ทางสนามบินพู้นนะจ๊ะ ก็เลยได้ไปเอาเรือ อยู่ทางสนามบินเนาะจ้ะ ฝนตก ฝนตกทางในเมืองแล้วจ้ะ เอ้า ฝนตกในเมือง เดี๋ยวสิพาเบิ่งเสียกเรือเนาะจ้ะ พาเบิ่งวิว โอ้ <laughs> สมุนของเฮาก็คาบ แต่ว่าคาบอีหยังมาเนาะจ้ะ พลาสติก แพมเพิร์สคาบมา อยู่หน้าเกาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ แพมเพิร์ส <laughs> สามอัน คาบมา นี่จ้ะ เสียกเรือของเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันขาด นี่ คิดเบิ่งเอาโลด นี่ เส้นใหญ่ๆ ขาดเนาะจ้ะ เอ้า อิหยังเนาะ ปักมือ ก้อนหินปักมือ โอ้ย อันเศษ โอ้ย ต้องใส่ถุงมือแล้วจ้ะ อันตราย อันตราย อันบ่แม่นก้อนหิน หอย เปียกหอยจ้ะ เส้นใหญ่ๆ ปานใดก็ขาดเนาะจ้ะ อีหอย หอย หอย หอยจับกับเสียกเรือเนาะจ้ะ จ้ะ ต้องใส่ถุงมือเนาะจ้ะ ก่อนบ่ได้ใส่ถุงมือมา เศษหอยปัก จับบ่ได้ <laughs> จับบ่ได้ <laughs> เบิ่งเอาโลดนี่ แต่ว่าต่อ อันนี้ก็กำลังสิขาดนี่ แต่ว่าต่อได้เป็นต่อได้แล้วจ้ะ เสียกเรือ พาเบิ่งเสียกเรือ ลมมาแล้วค่ะ ลมฝนมาแล้วจ้ะ ทั้งลมทั้งฝน ว้าย ลมฝนมาแล้วพุ้นนะ <laughs> ทั้งลมทั้งฝน ฝนตกในเมือง โอเคค่ะ กอนก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ฝนเซาตกแล้ว มาถ่ายทำบรรยากาศ ฝน <laughs> ตกไปตกมาจั่งซี้ล่ะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ